สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปของอาจารย์นี้นะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคนนะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคน ชะตาฟ้า เมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับ เราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับ หรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราเราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียรมุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับ ก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับ คือดูว่ามุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ หรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับ ปีนี้อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่าปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ แอดไซน์ ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึ้งที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประทางของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้เรามาตรวจแปลนบ้านเบื้องต้น ไม่ผูกดวงชะตาของสมาชิกของคนในบ้านนะครับ การที่เรามาตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ เราก็จะมาดูว่า แปลนบ้านนี้ ชัยภูมิภายในบ้านเป็นอย่างไรกันนะครับ อันดับแรกเราจะมาดูลานเหม่งตึงนะครับ ลูกศิษย์ได้ส่งมานะครับ ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านใต้ถุนสูงนะครับ หน้าบ้าน หันไปทางทิศเหนือ ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ เพราะมีถนน เข้าทางนี้ เขียนว่าถนนที่จอดรถ ห้องโถงชั้นล่าง อันนี้น่าจะเป็นใต้ถุนสูงนะครับ เป็นห้องโถง พอจอดรถแล้วเข้ามาเป็นห้องโถงนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือ ตำแหน่งครัวนะครับ ครัวไทยเปิดโล่งนะครับ ตำแหน่งนี้เสียหายนะครับ ทางฮวงจุ้ย ไม่ควรที่จะมีครัวอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ เวลาใครไปใครมานะครับ จะมองเห็นครัวจะทำให้ ความลับรั่วไหลได้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับ ควรที่จะย้ายครัวไปอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับ ส่วนพวกโต๊ะ รับแขกโต๊ะกินข้าวสามารถวางไว้ได้นะครับ บริเวณโถงชั้นล่างตรงนี้นะครับ ควรย้ายครัวไปอยู่หลังบ้านนะครับ ต่อไปอ่ะเราเดินมานะครับ ลานเหม่งตึง ของบริเวณนี้นะครับบ้านหลังนี้ควรที่จะโปร่งโล่งนะครับ อย่างเช่นถ้าจอดรถแล้วบริเวณ ตรงนี้นะครับควรที่จะเป็น ลานเหม่งตึงก่อนที่กระแสจะเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ที่ตรงกับประตูนี้นะครับ ให้เป็น พื้นที่โปร่งโล่งไม่วางสิ่งของกีดขวางนะครับเพื่อให้กระแสชี่โชคลาภไหลเข้าสู่ตัวบ้านของท่านนะครับ ต่อไปนะครับเราเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นห้องรับแขก ประตูมุ้งลวดเหล็กดัด มีหน้าต่างมีห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับห้องนี้ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราเดินมานะครับ มาด้านข้างขึ้นไปชั้นสองนะครับ ทางขึ้นบริเวณนี้ก็เป็นลานเหม่งตึงเหมือนกันนะครับไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางนะครับเพื่อให้กระแสชี่โชคลาภไหลเข้าสู่ตัวบ้านของท่านไปชั้นสองนะครับ พอเราเดินขึ้นไปเจอชานพักบันได เรามาดูกันนะครับ บันได ขึ้นไปชั้นสองเจอระเบียง เจอประตูทางเข้านะครับบริเวณนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางก่อนไหลเข้าสู่ตัว บ้านชั้นสองนะครับ ก่อนที่กระแสชีจะไหลเข้าสู่ตัวบ้านชั้นสองนะครับ เปิดมานะครับ มีหน้าต่างนะครับ ควรที่จะเป็นผนังทึบนะครับควรจะทำหน้าต่างอยู่บริเวณ สองฝั่งนี้นะครับ เพื่อเป็นตัว ประธานของห้องนี้นะครับ ผนังทึบนะครับบริเวณนี้แล้วมีหน้าต่างอยู่ซ้ายขวานะครับ ตัว ดับเบิลยู Window นะครับ เดินเข้ามามีทีวีมีโซฟา มีโต๊ะทำงานโต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหมู่บูชานะครับตรงนี้ควรออกแบบฟังก์ชันให้เป็นห้องนะครับ เพื่อ อยู่ใกล้ทีวี ทีวีเป็นพลังหยางนะครับ เคลื่อนไหวนะครับ อาจารย์ทำเหมือนคลื่นน้ำครับ ส่วนโต๊ะหมู่บูชาหรือการไหว้พระห้องพระนะครับ เป็นพลังหยินเหมือนภูเขานะครับ ควรที่จะนิ่งสงบนะครับ ควรแบ่งฟังก์ชันห้องใหม่นะครับ ให้มีเป็นห้องพระเล็กๆนะครับ หรือแบ่งโซนนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ส่วนห้องน้ำชั้นสองตรงกับชั้นล่างไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็จุดที่สองนะครับ ที่ต้องแก้ไขนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอนนะครับ เปิดประตูเข้ามา เตียงนอนเฉียงกับประตูถือว่าโอเคนะครับ บริเวณนี้เป็นหน้าต่างได้นะครับ เพิ่มถ้าอยากจะเพิ่มนะครับ หรือจะเป็นผนังทึบก็ได้นะครับ สิ่งสำคัญคือหัวเตียงเป็นผนังทึบนะครับ ห้องนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเรามาดูชั้นล่างย้อนกลับมานะครับ ตำแหน่งนี้เป็นผนังทึบเป็นประธานบ้านนะครับ ของชั้นล่าง ถือว่าดีนะครับ ตำแหน่งนี้ควรเป็นผนังทึบนะครับ ก็หลักๆของบ้านเป็นบ้านหลังนี้ครับ คือย้ายครัวนะครับ การเปลี่ยนสีครับหนึ่งคือย้ายครัว สองออกแบบฟังก์ชันห้องพระนะครับ เพราะพื้นที่ถือว่าเยอะนะครับ แบ่งฟังก์ชันให้ชัดเจนนะครับ สามนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ควรเป็นผนังทึบนะครับ ย้ายหน้าต่างนะครับ เป็นสองฝั่งนะครับ ระยะของผนังทึบก็คือตั้งแต่สองเมตรนะครับ ขึ้นไปนะครับ ให้มากกว่าสองเมตร หรือเท่ากับสองเมตรก็ได้นะครับ ตรงตำแหน่งผนังตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการตรวจแผนบ้านเบื้องต้นนะครับ ไม่ผูกกับดวงชะตาและองศาทิศทางนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะตรวจแผนบ้านแบบผูกดวงชะตานะครับ ก็แอดไซน์ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ หรือจะตรวจแผนบ้านฟรีก็ทักมาได้นะครับ ที่ไลน์อาจารย์ครับ พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาปรึกษาทักทายกันได้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ